เอาค่ะ พี่ติ๊กขาในฐานะเป็นแบบผู้จัดด้วยนักแสดงนำด้วยวันนี้เป็นไงบ้างคะจะมาแบบ
เข้มไม่เข้มเข้มข้างล่างเลย
ได้ดูกันแล้วเออ
เอ่อวันนี้คือตื่นเต้นมากเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ถือว่าเป็นเอ่องานชิ้นใหม่ๆที่เราได้มีโอกาสได้ทำนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเอ่อเราสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ นักแสดงทุกๆท่านนะครับที่ที่ให้เกียรติกับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะครับ แล้วก็เราถือว่าเราได้นักแสดงทั้งแบบเอ่อ เก่งๆทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็เอ่อกับในเรื่องของบทประพันธ์นะครับที่เราได้รับเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ทำเป็นละครนะครับจากบทประพันธ์เรื่องลมพัดผ่านดาวครับ ครับ
ค่ะกับกลับมาช่องเจ็ดครั้งนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
เอ่อความรู้สึกในคราวนี้ก็จาก ย้อนกลับไปเนี่ยครับเราไปในฐานะนักแสดงนะคะแต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเราก็มาในฐานะผู้จัดละครบวกกับเอ่อนักแสดงด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการทำงานอีกก้าวหนึ่งนะครับที่เราได้รับโอกาสดีๆจากทางช่องเจ็ดค่ะ
อ่ะอ่ะน้องเข้มถ้าได้ดูโปรโปรโมทก็จะเห็นน้องเข้มแบบว่าแน่นๆเลยจุกๆเรื่องนี้ไหมคะหล่อหล่อมากอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบ
ครับ ขอบขอบคุณพี่ติ๊กครับที่ตัด teaser ผมออกมาเยอะมากนะครับ
อืม <laughs>
ดีใจครับก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ครับสำหรับละครเรื่องนี้ตั้งแต่ในช่วงถ่ายแล้วก็จะ on air ละ ตื่นเต้นครับ
ค่ะก็ก็มีซีนกับพี่อ้ำเยอะๆแบบตามที่โปรโมทเลยใช่ไหมคะ
ครับพี่ติ๊กซ่อนฉากเซอร์ไพรส์ไว้เยอะมากครับนอกนอกจากนอกจากในนั้น
อ่า
ซึ่งผมไม่กล้าที่จะพูดอะไร เพราะว่ากลัวมันไม่ตรง
มันเยอะ
อ่า
ใช่มันเยอะมากจริงครับ
<laughs> เยอะมาก
เยอะมากจริง
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าท่านท่านนี้อ่าไล่จากพี่เจี๊ยบก่อนก็ได้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจมากนะคะที่ลมพัดผ่านดาวจะได้ on air แล้วเพราะว่าเห็นความตั้งใจของคุณผู้จัดมากๆเขาดูแลทุกขั้นตอนดูแลบทแล้วก็ดูแลพวกเราที่อยู่ในกองด้วยบางทีก็แบบต้องเต้น TikTok เราก็จะให้ร้องเพลงให้ทำหลายๆอย่างแต่ว่าเขาตั้งใจแล้วก็เวลาแบบมีเอ่อฉากอะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปถามเขาแล้วเขาก็จะแบบเหมือนเขา
อ่าฮะ ก็ตอบไปได้
ไม่ใช่ <laughs> คือเขาก็จะแบบเล่าให้เราฟังทุกอย่างแล้วก็
อืม
คุณติ๊กเนี่ยนอกเหนือจากเป็นผู้จัดที่ตั้งใจจะไปปรึกษาเขาเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันได้แบบกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งแล้วก็เล่นด้วยกันแล้วก็สบายใจแล้วก็
อืม
ทุกๆคนด้วยค่ะก็จะมีตัวละครลับด้วย <laughs> อะไร
อืม อืม
พี่ติ๊กกับพี่เจี๊ยบกี่ปีคะที่แบบ
อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหยี่สิบสิบเก้าสิบสิบเก้าปี
ใช่นะน่าจะประมาณนั้นนะคือไม่ว่าจะจะติ๊กกับโสภินภาหรือว่าติ๊กกับพัชราภาอย่างเงี้ยคือแบบ
นะ
แปดสิบเก้า
โอ้โหแบบมีแบบสิบปลายๆถึงยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเลยอะฮะค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะกวนทางฝั่งสองสาวทางนี้ก่อนนะคะ
นี่สองสองสาวนี่พี่ดีกับพี่ใหม่นี่คือแบบในเรื่องนี่คือสีสันมากๆเลยนะคะ
พี่ดีกับพี่ใหม่เป็นไงเรื่องนี้สองสาว
ๆใช่
มานี่เดี๋ยวไม่ดู
สีขนาดไหนดูปากสิคะ
ขึ้นมา
เออ
ใช่ดาวดาว TikTok ประจำกองครับ
สนุกสนานมาก
ได้ พี่ดีนี่สีสันสุดแล้วจี๊ดสุดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในในเรื่องนะคะเป็นเขาเล่นเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คิดดู
ไม่ซึ่งจะบอกว่าในใน
ลุคแบบลุคนี้เลยใช่ไหมลุคสวย
โอ้ยหนักกว่านี้ค่ะ อันนี้คือแบบว่าเขาเรียกอันนี้แบบว่าแค่แบบว่าเอ่อของโชว์นะ ของจริงอยู่ใน store อีกเพียบค่ะ
คือในเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วตัวละครที่ที่พี่ดีเล่นเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่พี่ดีเล่นเนี่ยก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นใคร
ใช่ไหมคะ
แล้วก็รวมถึงในในทุกๆคนด้วยนะครับ คือเรารู้สึกว่าเออเรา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  cast คนที่แบบได้เหมาะกับกับตัวละครนั้นๆ มากเลยครับ
ดีใจค่ะดีใจ
อืม
คนทางฝั่งน้องมิวบ้าง
อ่า
ครับ
อุ้ย
เขินเขินครับเขินเพราะว่าต้องเข้าซีนกับพี่ติ๊กค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยเขินแล้วก็ตอนแรกก็เกรงด้วย
อืม
คือไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเป็น
เขินบทหรือว่าอะไร
<laughs> เขาเป็นพระเอกของประเทศไทย
นั่นน่ะโอ้โห
ผมต้องเข้ากับเขาผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงดีตอนแรกครับแต่พี่ติ๊กเขา nice มากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าโดนสั่งมาไม่ให้พูด
ครับผมแต่แต่ตอนนี้ติ๊กเริ่มเขินแล้วฮะ
น้องๆทางเซตนู้น
อืม
ร่วมงาน
อะไรครับ
อืม
ค่ะ ก็วันแรกจำได้เลยว่าขอโทษนะคะ
คืออะไรใช่ไหมครับ
ตอนแรกจำได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจอทั้งพี่อ้ำพี่ติ๊กแล้วก็พี่ทุกคนในกองก็คือมีแต่ตัวใหญ่ตัวท็อปทั้งนั้นเลย แล้วก็หนูจะเป็นเลขาของพี่ดี้ค่ะ การแต่งกายแล้วก็สีปากท่าทางอะไรอย่างงี้ก็จะคล้าย ๆกัน จะแฝดกันเลย
คล้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เอางั้นอ้ำเป็นเลขาพี่พี่ก็ขายอ้ำเด็ก
อันนี้นอน
ได้
ตอนนี้จะบอกความลับอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอยู่ในวงการนี่มาชาติเศษแล้วนะคะ ไม่เคยได้เจอทั้งตัวจริงอ้ำนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้เล่นละครร่วมกันเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะพี่ติ๊กเรียกมาเล่นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เจออ้ำค่ะ ตัวเป็นๆแบบดีใจมากเลยนะคะ อึ้มได้เจอกับอ้ำแล้วก็แล้วอึ้มกับอ้ำก็เข้าฉากกันตลอดเลยอะค่ะแบบมีความสุขมากขอบคุณนะคะ ที่พาให้มาเจออึ้มกับอ้ำได้มาเจอกัน
ค่าตัวยังไม่อยากได้เลยเนี่ย
อันนี้ก็เกินไปเพื่อน
ค่ะพี่โน้ตด้วย
ค่ะ
อืม
ตามสบายครับเด็ก
ค่ะ
นี่นี่ต้องบอกว่านี่ทั้งเอ่อสาวแบมนี่นะครับก็ถือว่าแบบพลิกบทบาทนะฮะอ่า
ค่ะ <laughs> ก็จะในเรื่องก็จะค่อนข้างแตกต่างกับตอนนี้นิดนึง แต่ว่าตั้งแต่แรกที่รู้ว่าได้เล่นเรื่องนี้ก็คือเหมือนทุกๆคนเลยค่ะ คือตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้ว่าแบบมีพี่อ้ำแล้วก็มีพี่ติ๊ก แล้วก็มีเข้มอีก แล้วก็บรรยากาศในกองก็ค่อนข้างสนุกค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ <laughs> ใช่ค่ะ
พี่โน้ตพูดนิดนึงก็ได้
พี่โน้ตออกจากพี่โน้ตนี่ออกจากป่ามาให้เลยนะฮะ
ๆครับคำถามคืออะไรครับ คุณแจ็คกะลีนครับ
เราถอยให้พี่นี่มา
ครับ สวัสดีครับ สนุกมากครับ ดีครับ ได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์หลายท่านเลย ตื่นเต้นครับ ผมน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวครับ ล้อเล่นครับคือคือดีมากๆครับ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งว่า part ผมมันจะเหมือนไปอยู่ในอีก location ไม่ค่อยได้เจอใครครับ แต่รอติดตามผลงานทุกคนครับ
เรื่องนี้มีแต่หนุ่มหล่อ
อันนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กเจ้อีกคนนึงมีเด็กเจ้อีกคนนึง
เด็กบ้านพี่ติ๊กเลย
ฮะ
ๆมาตรงนี้เลยค่ะ
อ่าเด็กเจ้อีกคนนึงค่ะ
เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกลูกลูกนะคะเอาเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับทีมแบบมีโปรเจกต์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบเราเคยดูเขาผ่านทีวีหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามละครด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะพี่ดี้เป็นไงบ้างคะน้องเขาแววจะดังไหมคะ
โอ้โห อันนี้แน่นอนเลยค่ะนะคะเกียร์นอบน้อมถ่อมตนอุ้ยยังหวานอยู่เลยนะคะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอย่าแบบว่าอนาคตรุ่งเรืองแน่นอน เรื่องนี้ทั้งเรื่องเลยค่ะ พระองค์พระเอกเนี่ยโอ้ยนะน้องเข้มน้องเข้มเนี่ยโอ้ยไปกองอยู่เลยนะป้าก็ชุ่มกระชวย โอ้โห
ใส่ลูก
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้อ่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้ได้เล่นเป็นเลขาพี่อ้ำค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเจอพี่อ้ำเหมือนกันเคยเห็นแค่ผ่านๆแต่ไม่เคยคุย พอมาเจอพี่อ้ำพี่อ้ำก็แบบจำได้ ก็ก็ดีใจค่ะ แล้วที่ดีใจที่สุดก็พี่ติ๊กเพราะหนูอ่ะเคยเจอพี่ติ๊กตอน สิบสอง แล้วพี่ติ๊กจำได้
สิบสอง
ค่ะถ่ายโฆษณา
ตอนนั้นพี่ติ๊กเล่นบวงสรวงหนังพร้อมกันค่ะ แล้วพี่ติ๊กจำได้ว่าพี่ติ๊กอุ้มแล้วเป็นเด็กฝรั่งใช่แล้วตอนนี้พี่ติ๊กจำได้หนูก็ดีใจมากเลย แล้วก็แบบมีความสุขสนุกสนานค่ะอยู่ในกองถ่ายพี่อ้ำก็เลี้ยงดี
ใช่
พี่ติ๊กก็ชอบแบบมาถามคำถามแปลกๆกับหนูตลอด
คำถามแปลก
แบบว่าหนูชอบอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบน่าจะอยากรู้ว่าทุกคนแบบมีความสุข happy ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ เพราะว่ามันสนุกมันน่ารักมันกลมกล่อมค่ะ
พูดถึงพี่อ้ำให้พี่ติ๊กเป็นตัวแทนไหมพูดถึงความน่ารักของอ้ำพัชราภาเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะกลับมาในรอบนี้
ค่ะ ก็ผมรู้สึกว่าอย่างพัชราภาเนี่ยครับเราได้เจอกันเอ่อเมื่อก่อนหน้านั้นนะกับตอนนี้เนี่ยผมว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของเอ่อมิตรภาพต่างๆ แล้วก็การพัฒนาการเรื่องฝีไม้ลายมือของการทำงานของเขาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยโหคืออ้ำเล่นดีมากอะค่ะพัชราภาเล่นดีมากนะครับต้องแบบสุดยอดเลย
ให้ผู้จัด spoil นิดนึงแล้วกันค่ะแบบมันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลงคะ
เออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะฮะแล้วก็เราจะให้สไตล์ของละครเรื่องนี้ว่าเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยกับกับเหตุการณ์กับคนในยุคสมัยนี้นะคะ แล้วก็ เราคิดว่ามันเป็นความรักที่ไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรแบบไหนมากกว่า มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ แล้วก็แต่เรื่องความรักนี้เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเป็นตัวที่ เอ่อจะเข้ามาในส่วนของชีวิตของเขาในเรื่องของสังคม ครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆ ซึ่งปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะรับฟังหรือว่าเราจะ เดินตามทางที่เราต้องการนะคะเป็นเรื่องความรักครับ ลมพัดผ่านดาวก็คือในเรื่องลมก็คือวายุ นะครับ ดาวก็คือ ดาราชาก็คือพัชราภา ครับ
ฝากถึงแฟนๆ
ค่ะ
เริ่มตอนไหนเป็นช่วงเวลาใหม่ของช่องเจ็ดด้วย
อ่าเป็นครั้งแรกนะครับเป็นช่วงเวลาใหม่ของช่อง เจ็ด ที่ตอนนี้เนี่ยจะออกอากาศในทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ผมคิดว่าเวลาที่ออกอากาศเนี่ยประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกำลังพอดี ดูแล้วกำลังแบบอืมกำลังอิ่มนะครับแล้วก็จะได้ติดตามต่อในวันต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนอกจากนักแสดงแล้วเนี่ยครับผมเองก็ต้องเออขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับเอ่อขอบคุณทางช่อง เจ็ด ขอบคุณทีมงานที่ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับผมในคราวนี้นะครับ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับมันเกิดขึ้นเป็นผลงาน ชิ้นนี้ได้นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทุกๆคนจะได้ชมแล้ว ก็หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับการรับชมลมพัดผ่านดาวค่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะเริ่มวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ